รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับข่าวหุ้นเจาะตลาดนะครับวันนี้วันแม่แห่งชาตินะครับ12 สิงหาคม 2517 ครับกับผมสุภชัยปกป้องนะครับวันนี้เรียกว่าเราก็ยังมีการพูดคุยกับผู้บริหารของบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็จะเป็นการพูดคุยต่อเนื่องนะครับจากเมื่อวานที่เรามีการพูดคุยกับบริษัท Beauty Community จำกัดมหาชนหรือว่า Beauty ที่หลายๆคนรู้จักกันดีนะครับแล้วก็ เมื่อวานนี้ครับเรามีการพูดคุยกันถึงว่า Product เป็นอย่างไรนะครับ แนวโน้มในช่วงครึ่งปีแรกตลาดเป็นอย่างไรบ้างรายได้เป็นอย่างไรนะครับทิศทางของตัว Beauty ที่ผ่านมาแล้วก็อนาคตจะเป็นอย่างไรเรามีการรับทราบจากผู้บริหารกันไปพอสมควรแล้วจากเมื่อวานนะครับวันนี้เราก็จะมาติดตามกันต่อเลยครับว่านอกเหนือจากในประเทศแล้วเนี่ยนะครับ การเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยนะครับ บริษัทของในแง่ของ Beauty Community เนี่ยครับจะไปอย่างไรนะครับแล้วประเทศไหนที่เป็นเป้าหมายนะครับและในอนาคตจะต้องมีการเปิดไปถึงไหนมากน้อยแค่ไหนแล้วมี product ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมามากน้อยแค่ไหนแล้วก็ที่สำคัญปิดท้ายของเราพลาดไม่ได้ทีเดียวนะครับว่าหุ้นของตัว Beauty เนี่ยที่มีนักลงทุนกองทุนรายใหญ่กองทุนหนึ่งนะครับเข้ามาถือหุ้นถึง 10% เนี่ยจะมีผลต่อ Beauty มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาสนทนากับคุณ สิริการนะครับภัททิวีรนนท์นะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการและกรรมการบริหารบริษัท Beauty กันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ครับ กลับมาช่วงของข่าวหุ้นเจาะตลาดนะครับวันนี้เรายังอยู่กับคุณสิริการภัททิวีรนนท์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการและกรรมการบริหารบริษัท Beauty Community จำกัดนะครับวันนี้อยู่กับเราอีกหนึ่งวันนะครับสวัสดีครับคุณสิริการครับ
สวัสดีค่ะ
เราเลยเรียกว่าต่อเนื่องกันอยู่นะครับก็เมื่อวานเรามีการพูดคุยไปถึงตัวธุรกิจ
ค่ะ
ทำความรู้จักกับ Beauty ไปแล้วนะครับธุรกิจในประเทศค่อนข้างจะมีความชัดเจนไปแล้วว่าจะเติบโตอย่างไรและทิศทางเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนิดหนึ่งนะครับว่าในแง่ของการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า
ค่ะ
AEC นะครับ
ค่ะ
Beauty เนี่ยมีการเตรียมพร้อมตรงนี้มากน้อยแค่ไหนยังไงครับ
ค่ะจริงๆต้องเรียนให้ทราบว่าผลิตภัณฑ์ของทาง Beauty อะค่ะเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติเนี่ยมาหลายปีแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะขายผ่านช่องทางที่เรียกว่าเป็นช่องทางขายส่งค่ะ
ครับ
โดยกลุ่มลูกค้าของเราเองเนี่ยก็มีค่อนข้างหลากหลายมากนะคะ
ครับ
กลุ่มใหญ่ๆก็จะมีตั้งแต่รอบบ้านเรา
ครับ
ไปยันมาเลเซีย
ครับ
อินโดนีเซีย
ครับ
สิงคโปร์มาเลเซียฮ่องกงไกลถึงระดับเขาเรียกว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กลุ่มพวกนี้ก็เป็นกลุ่มลูกค้าของเราเหมือนกันนะคะ
โอ้ ครับ
ที่สำคัญตอนนี้เนี่ย กลุ่มลูกค้า ฮ่องกงกับจีนนะคะก็ค่อนข้างชื่นชมแล้วก็นิยมในตัวสินค้าของ
ครับ อืม
Beauty นะคะแต่ว่าในส่วนที่เป็นการขยายสาขาในต่างประเทศในรูปแบบของการเปิดสาขา
อืมครับ ครับ
เป็นหน้าร้านเหมือนที่เมืองไทยอะค่ะ
ครับ
เราก็จะมีแบรนด์ Beauty Buffet กับ Beauty Cottage นะคะซึ่งจริงเนี่ยมีการเปิดตัวในต่างประเทศไปแล้วนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วปี
ครับ
2013ค่ะ
ครับ
เรามีทั้งหมด 6 สาขา
ครับ
ก็คือที่กัมพูชานะคะ
อืม ครับ
มีแบรนด์ Beauty Buffet 3 สาขา มีแบรนด์ Beauty Cottage 1 สาขา
ครับ
แล้วก็ที่เวียดนามก็มี แบรนด์ละ 1 สาขาเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
สำหรับการเตรียมตัว AEC ในช่วง 2-3 ปีนี้แน่นอนเรามีแผนที่จะขยายสาขาไปในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านของเราก่อนเบื้องต้นนะคะก็ plan ไว้อย่างต่ำปีหนึ่งก็ประมาณสัก
ครับ
13 สาขา 12-13 สาขาค่ะ
ครับครับ
สำหรับในปี 2014 นี้
ครับ
วางแผนไว้ที่ 13 สาขาก็มี
ครับ
เปิดไปแล้วนะคะ
อืม
เมื่อตอน ไตรมาสที่ 1 นะคะก็เป็นพม่า 2 ที่ค่ะแล้วก็ตามมาด้วยลาว
ครับ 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 อืมครับ
ค่ะแล้วตอนนี้ก็กำลังดำเนินการ
ครับ
ทางด้านกัมพูชาที่พระตะบองแล้วก็ที่เวียดนามอยู่ก็คิดว่าการเปิดสาขาก็ยังคงมีอยู่ต่อเนื่องค่ะ
ครับ ครับ ครับถ้าดูในต่างประเทศนะครับในอาจจะผมอาจจะโฟกัสในช่วงอาเซียนนี้นะครับ
ค่ะ
ประเทศไหนที่ดูเหมือนจะ มีการกำลังซื้อค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีทิศทางที่ดูน่าจะสดใสกว่าเพื่อนบ้านนะครับ
โอ้อันนี้ อาจจะตอบยากสักนิดแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าเพื่อนบ้านใกล้เคียงเราเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาเขมรเวียดนาม
อืม ครับ
ลาวพม่านะคะกัมพูชา
ครับ
สี่ประเทศนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเขามีวัฒนธรรม
ครับ
นะคะ ความเป็นอยู่อะไรเนี่ยคล้ายๆบ้านเราใช่ค่ะ
อืม
ในส่วนของสภาพภูมิอากาศหรือสีผิวต่างๆเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกัน
อืม อืม
ที่สำคัญเนี่ยเขามี
ครับ
เรื่องของการที่รับสื่อข่าวสารต่างๆเนี่ยจากบ้านเราไป ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยตัวของแบรนด์
อ๋อครับ
Beauty Buffet เนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วประเทศเพื่อนบ้านเราก็จะเป็นที่รู้จักอยู่แล้วค่ะก็มองว่า
อืม
กลุ่มเป้าหมาย
ครับ
มีศักยภาพทุกประเทศ
อืมครับถ้าดูเหมือน
ค่ะ
position ของเรานี่ไม่แน่นะครับอนาคตอาจจะเป็นเหมือน สินค้าที่เป็นเหมือนเครื่องสำอางเกาหลีที่คนไทยนิยม
ค่ะ
เพื่อนบ้านก็อาจจะนิยมลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นใช่ป่ะฮะที่ผ่านมาอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับแต่ว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่อนข้าง
ถ้าดูในรูปแบบของการเข้าไปลงทุน ในต่างประเทศนะครับเราจะลงไปลักษณะของอย่างที่คุณสิริการบอกว่าเบื้องต้นเราไปเปิดสาขาจะมีรูปแบบของการร่วมกับพันธมิตรหรืออะไรพวกนี้มีด้วยไหมครับตรงนี้ครับ
ค่ะ เอ่อ ในประเทศเพื่อนบ้านที่เราลงทุนอยู่เนี่ยค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเราให้สิทธิ์ เขาเนี่ยในลักษณะของการเป็นผู้แทนจำหน่ายเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ
อ๋อครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแทนจำหน่ายท่านนี้เขาก็จะ ลงทุนเองทั้งหมด
ครับ
ค่ะเพียงแต่ว่าเราจะช่วยเหลือในเรื่องของการบริหารจัดการในลักษณะเหมือนกับเป็นแฟรนไชส์เลยเริ่มตั้งแต่การช่วยดูในเรื่องของ
อืม ครับ
location ให้นะคะ
ครับ
การออกแบบก่อสร้างร้านให้
ครับ
สั่งสินค้าให้รวมทั้งการที่จัดทีมเข้าไป
ครับ
set up ร้าน
ครับ
หรือการอบรมฝึกอบรมให้กับพนักงานของเขา
ครับ
คือเราดูแลเต็มที่รวมทั้ง
อืม
มีการแชร์กันในเรื่องของการทำโปรโมชั่นต่างๆค่ะให้มีลักษณะคล้ายคลึงกับบ้านเราค่ะแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็คือทางตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเป็นคนลงทุนเองทั้งหมดค่ะ
ครับ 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 อืมก็เรียกว่าอาจจะปิดช่องความเสี่ยงเหมือนกันว่าเราไม่ต้องลงทุนเองแต่ว่าเราให้เขาเรียกว่าให้โนว์ฮาวไป
ค่ะ ค่ะ
ให้กับผู้แทนของเราครับตรงนั้นก็ถือว่า
ค่ะ
ส่วนจะกำไรอย่างไรก็ตัวนี้เราจะได้อะไรจากตัวนี้เข้ามาครับในแง่ของ
เพราะเราขายในลักษณะของขายส่งอะค่ะ
ตัว อืมครับ
ค่ะ ก็
อาจจะเป็น
จะได้ก็เป็นวอลลุ่มของการสั่งซื้อใช่ค่ะ
การขาย สินค้าเขาก็จะสั่งซื้อสินค้าจากเราเราก็จะได้ยอดขายจากตัวสินค้าที่เราส่งให้เขา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบที่น่าสนใจทีเดียวนะครับไม่ต้องไปลงทุนเองนะครับเพราะว่าอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของ
<laughs> ไม่
กฎหมายอะไรต่างๆด้วยแต่เราก็ support ในเรื่องของการส่งสินค้าให้เขา
ค่ะเพราะว่าทางบริษัทมีนโยบายในแง่ของการที่จะลดเรื่องความเสี่ยงต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นการขยายตัวในตลาดต่างประเทศ
ครับ ครับ อืม
ในช่วงปี2ปีนี้ค่ะ
ครับ
เราขอศึกษาความเป็นไปได้นะคะ
ครับ
ลงทุนในประเทศใกล้ๆในรูปแบบของการเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยให้มีความมั่นใจซะก่อนค่ะ
ครับ ครับ
ส่วนในอนาคตเนี่ยเราจะไปในลักษณะของการเป็นแฟรนไชส์หรืออย่างไรเนี่ยก็
ก็ต้องดูอีกที
ต้องดูอีกทีหนึ่งค่ะ
อืมครับในแง่ของจริงๆแล้วไปต่างประเทศถือว่าแน่นอนแหละครับเราต้องไปเจอคู่แข่งในต่างประเทศด้วยจริงๆแล้วคู่แข่งของเราในต่างประเทศในส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าจากไหนบ้างครับคุณจีการครับ
เท่าที่ทราบนะคะสินค้าจากกลุ่มประเทศเกาหลีหรือญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ
อืมครับ
คือเป็นคู่แข่งของเรา
ครับ
คือกลับกลายเป็นว่าพอสินค้าของเราเนี่ยไปอยู่บ้านเขา
ครับ
ระดับของสินค้าเนี่ยค่ะก็เลยไปแข่งคือจะสูงขึ้นเหมือนกับเป็น import แบรนด์ในบ้านเขาเข้าไปละเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ ก็ ครับ อืม
แบรนด์ของเราเนี่ยก็เลยจะไปแข่งกับทางญี่ปุ่นทางเกาหลีได้อย่างสบายๆเลยค่ะ
ครับ ครับ ก็เรียกว่าอัปเกรดตัวเองโดยไม่รู้ตัวเลยในต่างประเทศก็ถือว่าแต่ว่าตรงนั้นในแง่ของถ้าเราแข่งจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของ
ใช่โอเคเดินไป ค่ะ
margin ของเรานี่พอสู้เขาได้ไหมถ้าดูจากราคา
เอา มั่นใจว่าสู้ได้นะคะ
ครับ
ค่ะมั่นใจว่าสู้ได้เพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยคือเรา
เพราะว่าต้น
เราไม่ได้ขายให้กับทางตัวแทนจำหน่ายของเรา
ครับ
ในราคาที่สูงคือเราก็ต้องรู้ว่าเขามีการลงทุนนะคะผลตอบแทนมันก็จะต้องวินวินกันในแง่ที่เขาก็จะต้องมีรายได้ที่ดีในการที่จะขยายสาขาเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ อืมครับ
มันก็เป็นการช่วยกันทั้งสองฝ่ายค่ะ
ครับ ทีนี้ถ้าดูสัดส่วนรายได้จากต่างประเทศตอนนี้อาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมองไหมครับว่า2ปีข้างหน้าหรือ5ปีข้างหน้าเนี่ยสัดส่วนรายได้ของในเป็นสัดส่วนของต่างประเทศที่จะเข้ามานี้จะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับคุณ
โดยหลักแล้วเนี่ยเรายังคงเน้นการขยายสาขานะคะภายในประเทศของเราเป็นหลักอยู่นะคะ
ครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย สัดส่วนของรายได้ที่มาจากต่างประเทศตอนนี้ยังไม่มากนักค่ะ
อืมครับ
อย่างในปีที่แล้วเนี่ยตัวรายได้ที่มาจากต่างประเทศเนี่ย
ครับ
มีสัดส่วนแค่ 1% ของรายได้ทั้งหมดเท่านั้นเอง
อืม ครับ
แต่ถ้ามีการขยายสาขาเพิ่มขึ้นขยายตัวเพิ่มขึ้นก็คาดว่าสัดส่วนก็น่าจะเพิ่มขึ้นตาม
ครับ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยในเมื่อการขยายตัวหลักเนี่ยคือการสร้างแบรนด์ในประเทศของเราเองใช่ไหมคะ
อืมครับ
ฉะนั้นสัดส่วนรายได้จากต่างประเทศเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณสักโดยเฉลี่ยประมาณแค่ 2% อะไรประมาณนี้ค่ะ 2-3%
ครับ ก็ เพราะว่าเราก็มีขยายสาขาในประเทศด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้สัดส่วนในประเทศมันก็เพิ่มขึ้นด้วยต่างประเทศก็เพิ่มเพราะฉะนั้นก็อาจจะควบคู่กันไปแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วไม่น่าจะหนึ่งประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
1-2%
1-2% ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่เข้ามาจากต่างประเทศก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้เราไม่ได้ลงทุนในแง่ของตัวโนฮาเราให้โนฮาวแล้วก็ขายสินค้าให้กับ
ค่ะ
พันธมิตรของเราในต่างประเทศหรือว่าในตัวแทนของเรานะครับถ้าดูจาก
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมานะครับมาพูดถึงตัวที่นักลงทุนสนใจกันบ้างช่วงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า หุ้นของตัว Beauty เนี่ยได้รับความสนใจจากนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศเหมือนกันแล้วก็ล่าสุดนะครับมีกองทุน Franklin Templeton ของคุณมาร์คโมเบียสเนี่ยครับนักลงทุนรายใหญ่เข้ามาถือถึง 10% ตัวนี้พอเข้ามาถือปุ๊บเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรภายใน Beauty บ้างไหมครับ
ตอนแรกดิฉันเองก็แปลกใจมากนะคะว่าทำไม
ครับ เขามาซื้อ
กองทุนนี้เขาถึงเลือกเราทั้งๆที่ตอนนั้นสถานการณ์ทางบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ากองทุนเทมเพิลตันเนี่ย
ครับ
เป็นกองทุนใหญ่ที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จัก
อืม
ทั่วโลกนะคะแล้วก็เขาก็มักจะเลือกลงทุนในระยะยาวค่ะ
ครับ ครับ
กับสถาบันที่มีพื้นฐานที่ดีนะคะดูว่าเป็นบริษัทที่มีอนาคตในการ
อืม
เติบโตค่ะเพราะฉะนั้นพอ
ครับ
เราขายหุ้นให้กับทางเทมเพิลตันเนี่ย
ครับ
ก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สามารถสร้างความเชื่อถือให้กับทางบริษัทนะคะทำให้นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างมั่นใจในบริษัทเรามากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม ครับ ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็มีผู้ถือหุ้นที่เป็นผู้ถือหุ้นกลุ่มกองทุนสถาบันเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ครับ อืมครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดมองว่าเราอาจจะได้รับประโยชน์ในเรื่องของการที่ช่วยเราทางเทมเพิลตันก็จะช่วยเราในเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่างๆในการดำเนินธุรกิจได้เนื่องจากว่ากองทุนนี้เราทราบอยู่แล้วว่าเขา
ครับ อืม ครับ
ลงทุนในหลายๆกลุ่มอุตสาหกรรมทั่วโลกค่ะ
ครับอืม
แต่ในส่วนของ ผู้ถือหุ้นใหญ่อะค่ะก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นกลุ่มเดิมอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอำนาจในการบริหารงานต่างๆเนี่ยค่ะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะยังคงเดิม
ครับ อืมครับ ครับ ก็ เรียกว่าการบริหารจัดการก็ยังอยู่ในมือของผู้ถือหุ้นใหญ่ที่เป็นคนไทยอยู่นะครับแต่ว่าแน่นอนแล้วครับว่าพอแทมเพิลตันเข้ามาปุ๊บอาจจะมีข้อมูลที่อาจจะเป็นข้อมูลสำคัญทั่วโลกที่เราอาจจะเอามาใช้ประโยชน์ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับและที่สำคัญคือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับ สินค้าของเราด้วยและก็นักลงทุนที่จะมาลงทุนในหุ้นเราในอนาคตด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น
ใช่ค่ะ
ผลพลอยได้นะครับหลังจากที่ทางคุณมาร์คโมเบียสนะครับเข้ามาถือถึงประมาณ 10% ด้วยกันนะครับ มาทิ้งท้ายกันนิดหนึ่งนะครับคุณสิริการครับ ถ้าในมุมของผู้บริหารในมุมของตัวผู้บริหารระดับสูงหรือว่าคนที่ดูแลนโยบายของ Beauty อยู่เนี่ยครับถ้าจะบอกกับนักลงทุนเนี่ยครับว่าถ้าจะมาลงทุนในหุ้นของ Beauty เนี่ย จะลงทุนแบบไหนอย่างไรนะครับจะตรงนี้จะแนะนำไงดีครับ
โอเค ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็มาลงทุนในหุ้น
ครับ ครับ ครับ
Beauty นะคะจริงแล้วเนี่ย
ครับ
คณะผู้บริหารเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็ความพร้อมที่จะขยายธุรกิจเพื่อสร้างผลประกอบการที่ดีเนี่ยอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะครึ่งปีหลังเนี่ยค่ะ
ครับ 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 อืมครับ ครับ
เรามองว่าเรายังมีแนวโน้มที่จะเติบโตไปในทิศทางที่ดีนะคะอย่างต่อเนื่องจากเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่ายังไงก็ตามเนี่ยเรายังจะสามารถที่จะบริหารงานหรือบริหารธุรกิจเนี่ย
ครับ ครับอืม ครับ ครับ
ให้ไปในทิศทางที่ดีรวมทั้งเรามีการปรับกลยุทธ์
ครับ
เกี่ยวกับการพัฒนาบุคลากร
อืม
ที่ทำให้สามารถจะเพิ่มยอดขายในสาขาเก่าให้มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในนามผู้บริหารดิฉันก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะว่า
ครับ ครับ
เรายังมุ่งมั่นที่จะทำงานเพื่อให้มีผลประกอบการที่ดีที่สุดนะคะ
อืม อืม ครับก็อย่างที่คุณสิริการพูดไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับว่าเราจะมีการเติบโตประมาณสัก 30%
ค่ะ
เฉลี่ยต่อปีนะครับประมาณ 30% ในแง่ของรายได้นะครับแต่ว่าแน่นอนแหละครับว่าในอนาคตก็ยังมีการเติบโตค่อนข้างจะสูงเพราะว่าคนเราไม่หยุดสวย
ใช่ค่ะ
ธุรกิจนี้ก็ยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับวันนี้ก็เรียกว่าถือว่านักลงทุนก็ได้ข้อมูลครบถ้วนนะครับในแง่ของทั้ง
ค่ะ
product เป็นอย่างไรนะครับในแง่ของทิศทางรายได้และกำไรแล้วก็ในแง่ของการลงทุนในอนาคตที่จะเกิดขึ้นสำหรับตัว Beauty นะครับถือว่า2วันนี้รับกันเต็มๆนะครับสำหรับข้อมูลของ Beauty นั่นเองนะครับวันนี้ขอขอบคุณคุณสิริการมากเลยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เอาละครับเวลาของข่าวหุ้นเจาะตลาดของเราหมดลงแล้วนะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปพร้อมกับคุณสิริการเลยครับสวัสดีครับ